วันนี้เราก็จะมาเล่น แบบไอวันเทสที่เขาบอกว่าหัวร้อนมาก คือ หัวร้อนมากอะครับ ก็จะลองก็จะมาลองเล่นกันนะครับ เกมง่ายๆจะยากอะไรเนี่ย โอเค โอเค แล้วมันจะผ่านยังไงวะ
ทำไมที่จะกระโดด
อะไรอ่ะ Welcome to the off อะไรอ่ะ กด Q อะไรอ่ะ Q กระโดดโอ้ What double jump
ที่ปากที่ปาก
อ๋อ โดดได้สองครั้งเองก็ไม่บอกกัน ไป
เอ้ยมันไม่รู้อันที่สามเวลามันจะอันที่มามันเขียนไม่ว่าแล้ว
เออน้องลูกสาวบอก ตายอีก
เอ้ยอันนี้อันนี้
คือ
กระโดดเร็วเลยอ่ะ เดินอันนี้อันนี้อันนี้
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
นี่ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันจะโดนกระสุน
เอ้ย อะไรวะ
มันถ้ามันไปถึงอันนี้มันจะโดนกระสุน
เอา ตายเลย เออ
แพ้ตลอดเลยค่ะพี่นี้ แพ้ใคร ไปไปกระโดดไปเลย เขาให้กระโดดไปเลย
กระโดดยังไงเนี่ย
เขาให้กระโดดเร็วแบบนี้ไง
มันจะผ่านยังไงอ่ะ โอ๊ยตายละ แต่ถ้าผ่านด่านหนึ่งเนาะ แบบนี้เหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมกระโดดออกข้างแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วก็เข้ามา โอ้ย ไปถึงแล้ว โปรดจงรู้ไว้ว่าฉันยังไม่ได้เอาจริง
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่น หนูจะมาทำคลิปอันอื่นให้ดู
หนึ่งหมื่นให้ไหม ขอคลิปนี้ สักหนึ่ง ขอคลิปนี้สักสิบไลค์นะครับก็เป็นกำลังใจให้ลงคลิปนะ
แค่สิบไลค์เอง
เฮ้ยไม่ต้องเอาเยอะหรอก แค่สิบไลค์ก็พอแล้วแค่นี้ก็มีแรงแล้วแค่นี้ก็มีแรงอัดคลิปแล้ว
คนอื่นเขาเป็นร้อยร้อยคลิปเลยนะ
เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคนกดไลค์เราก็เยอะขึ้นหรอก ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีคน เออ ฉันยังไม่ได้หัวเราะ ผมยังไม่ได้หัวเราะนะครับ มาตรงนี้แหละ ด่านเดิม นะโมตัสสะ
โอ้ย
เออ มันมีนิดเดียวแล้ว ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ จะหลุดตกทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดีขึ้นเฉย ตกอีกแล้ว แล้วผมผ่านด่านแรกได้ อืมผมจะอัดคลิปนะผมจะหยุดอัดคลิปเลย อ่านไม่ได้เหรอ ด่านสองก็ไม่มีที่เซฟอีก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาได้เร็ว เฮ้ย มาได้เร็ว โอ้ โอ้ คุณมีที่เสีย พอแล้วกับเกมนี้ โอ้ พอแล้ว เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับ